เคยได้ยินเรื่องกลิ่นตรวจจับโรคปะอ่ะในเรื่องของกลิ่นตรวจจับโรคอ่ะอเมริกาเขามีวิธีการตรวจจับโรคมะเร็งโดยเขาใช้สุนัขหรือน้องหมาของเราเนี่ยแหละในการไปฝึกไปดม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 ตามตัวผู้ป่วยแล้วก็ถ้าเขาเจอว่าโอเคผู้ป่วยคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคมะเร็งหรือมีกลิ่นออกมาประมาณเนี้ยน้องหมาก็จะเอาขาหน้าไขว้กัน
อืม อ่าครับ
แล้วก็ทำให้หมออ่ะเหมือนแบบ specific ลงที่คนนี้
อืมอืมอืมสมมติว่าร่างกายเราเกิดความผิดปกติอะไรปุ๊บ
อ่ะ
มันก็อาจจะสร้างกลิ่นอะไรออกมาจากตัวเราที่ประหลาดออกไปเออใช่คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า
อ่ะจากลมหายใจจากเหงื่อ
receptor ของแต่ละคนน่ะมีไม่เหมือนกัน receptor เนี่ยหมายถึงไอตัวเซลล์ประสาทรับกลิ่นเนาะ
อืม
แล้วก็ไอหนึ่ง receptor เนี่ยมันก็จะได้หนึ่งกลิ่นคือได้หนึ่งสารเคมีเพราะฉะนั้นทุกคนมีไม่เหมือนกัน
อ่ะ โอเคโอเค
ก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาได้กลิ่น พาร์กินสันแต่ว่าคนปกติอะไม่ได้กลิ่นนี้แต่ว่ามีผู้หญิงคนเนี้ยคนหนึ่งอะที่เขามีเซลล์ประสาทรับกลิ่นที่สร้างจากคนที่เป็นโรคพาร์กินสันเท่านั้นที่จะได้กลิ่นแล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็จับสังเกตได้ว่าเอ้ยเขาเหมือนรู้ก่อนคือรู้เลยว่าคนนี้เป็นพาร์กินสันคนนี้ไม่เป็นพาร์กินสันเขาเลยทดลองเอาชุดของผู้ป่วยที่เป็นชุดของผู้ป่วยสมมติว่าสิบคนมีทั้งที่เป็นพาร์กินสันแล้วก็ไม่เป็นพาร์กินสัน มารวมกันใช่ไหมฮะแล้วก็ให้ผู้หญิงคนนี้แยกว่าเอ้ยอันไหนคืออันที่เป็นพาร์กินสันอันไหนที่ คนของคนที่ไม่เป็นพาร์กินสันแล้วเขาก็แยกออกมาได้จริงๆแล้วก็เกินมาหนึ่งคนซึ่งอีกหนึ่งคนน่ะ คนนั้นไม่ได้เป็นพาร์กินสันแต่ว่าหกปีหลังจากงานวิจัยเนี้ยคนไอคนที่ให้ตัวอย่างทดลองครับก็ตอบกลับมากับสถานวิจัยว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วหกปีเนี่ยเขาเพิ่งเป็นพาร์กินสัน แปลว่ามันเกิดโมเลกุลอะไรเล็กๆน้อยๆมากๆอ่ะที่แบบว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคพาร์กินสันแล้วก็คนที่เป็นโรคพาร์กินสันทุกคนอ่ะก็จะมีสร้างสารตัวนี้ออกมาจากตัวเอง
เออเออเออ